โอเคครับ วันนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีอะนะ พอดีได้มีโอกาสมาทำงานที่ชลบุรี แล้วก็ได้เจอกับน้องคนหนึ่งที่ ที่เคยได้ร่วมงานกันสั้นๆ ไป สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมเป็น อบรมโค้ชแล้วก็น้องก็เป็นตุ๊กตาในในวันที่ผมอบรมโค้ช แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ข่าวว่าเขา ได้ เป็นเฮดโค้ชใหญ่ ของทีมหญิงนะ ซึ่งเป็นเป็นทีมที่ผมสนใจอยู่พอสมควรเพราะว่าเรื่องฟุตบอลหญิงเนี่ยผมไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าจะมาตามหาคำตอบเรื่องของฟุตบอลหญิงกับน้องเขาที่มีประสบการณ์มากกว่าผมแน่ๆ เดี๋ยววันนี้เราไปดูเรื่องของ detail กันว่าเขาจะแนะนำอะไรเราบ้างเรื่องฟุตบอลหญิงไปครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เขาก็ได้นั่งรอผมอยู่แล้ว สวัสดีครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุย
ครับ
กันในเรื่องของฟุตบอลหญิงหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะไปทีละประเด็น เดี๋ยวก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กัน เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าว่าเขาเป็นใครมาจากไหนชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชื่อกฤษดาพวงมริครับ ชื่อเล่นคิมครับ ก็ตอนนี้เป็นหัวหน้าผู้สอนอยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ เป็นโค้ชฟุตบอลหญิงครับ
โค้ชฟุตบอลหญิงนะครับเหมือนที่ผมบอกนะว่า มันน่าสนใจ เพราะผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลหญิงมากเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหาข้อมูลดีๆกันนะครับ จากน้องคิม โอเค ก่อนที่จะเราไปเจาะฟุตบอลหญิง เราลองเข้ามาในคำถามแรกๆเรื่องของเส้นทางฟุตบอลของคิมเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะมาเป็นโค้ช
ครับ
เริ่มต้นยังไง มายังไง
ครับ ก็ เป็นเอ่อเยาวชน เยาวชนอยู่ที่ศรีราชาครับ ก็ตอนนั้นมี มีโครงการที่ที่เป็นการสอนโค้ชด้วย ก็คือโรงเรียนอาชีวศึกษาศรีราชาครับ ก็ผมก็จะ เล่นฟุตบอลด้วย แล้วก็อบรมโค้ชไปด้วยครับ เป็นโครงการพิเศษ
คราวนี้ไอตอนเล่นฟุตบอลเนี่ยเล่นระดับไหนบ้างอะ
ก็อยู่ในระดับเยาวชนนะครับ แล้ว
ระดับเยาวชนเล่นให้ทีมโรงเรียนหรือเล่น
ครับ เอ่ออยู่เป็นอะคาเดมี่ศรีราชาครับ
อ๋ออะคาเดมี่ของศรีราชา
ครับ
แล้วได้เล่นอาชีพไหม
ไม่ได้เล่นครับ ไม่ได้เล่น
ไม่เล่นอาชีพเลยนะ
ครับ
โอ้โหแล้วแล้วการก้าวมาเป็นโค้ชอ่ะแล้วถ้าเรามองภาพว่าคนที่ไม่เคยเล่นอาชีพแต่ว่ามีความใฝ่ฝันอยากเป็นโค้ช
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วเรามีการ เดินทางของการเป็นโค้ชยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆแล้วก็ชื่นชอบในการเป็นโค้ชด้วยตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก เพราะว่า ใน ที่ผมเรียนก็คือเขาจะสอนเกี่ยวกับการเป็นโค้ชด้วย
อืม
คราวเนี้ยคือ เอ่อผมอะ คลุกคลีกับเอ่อโค้ชเฮงหรือว่าเอ่ออาจารย์โก้อาจารย์แบทได้อยู่แล้ว
อืมอืม
ก็ได้เห็นเขามีความมุ่งมั่นที่อยากพัฒนาเด็กๆ ผมก็เลยเออผมอยากตามเดินเดินตามรอยพวกเขา
อ่า อยากเดินเดินตามรอยนี้คือเห็นความเป็นโค้ชแล้วเราตอนนี้เราเรา
ครับ
license อะไรแล้ว
A license ครับ
A license แล้วนะโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาแล้วตอน C license เริ่มเรียนที่ไหน
เริ่มเรียนที่ชลบุรีเนี่ยครับพออายุสิบแปดครับ
ที่ชลบุรี อ๋อเริ่มเรียนตั้งแต่อายุสิบแปดเลย
ครับ
คือตอนนั้นคือมีความใฝ่ฝันว่าอยากตามรอยพี่โก้พี่แบดพี่เฮง
ครับใช่ครับ
ถูกไหม แล้วก็เลยเริ่มเรียนโค้ชตั้งแต่อายุสิบแปด
ใช่ใช่ครับ
อันนั้นคือ C license
C license ครับ
อ๋อแล้วจาก C license แล้วไป B license ที่ไหน
B license ก็ที่ชลบุรีเหมือนกันครับ
อ่า
ตอนอายุยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
หลังจากนั้นสามปี
ครับ
แล้วเอ่อพี่ถามย้อนกลับไปหน่อยตอน C license เนี่ยได้ทำทีมหรือยังได้เป็นโค้ชหรือยัง
เอ่อตอนนั้นเป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่ที่ Academy ชลบุรีครับ พี่โก้ชวนไป
อ๋อพี่โก้พี่โก้เป็น head
ใช่ครับ
เราเป็นผู้ช่วย
ครับ ตอนนั้นเอ่อเล่นโค้กครับให้ศรีราชาครับ แล้วพอดีว่าคือทางบ้านก็อยากเป็นฐานะยังยังไม่ดีมาก
อ่า อืม
คือเวลากินหรืออะไรเงี้ยเราต้องใช้เงินเงินตัวเอง
อืม อืม
คราวนี้เอ่อพี่โก้เขาก็แนะนำบอกว่าให้ไปอยู่ Academy ดีกว่า ไปลองเป็นโค้ชดูอะไรเงี้ยแล้วผมก็ชอบด้วย
อืม อ่า อ๋อก็เลยไป
มีข้าวฟรีอะไรเงี้ยครับ
อ่าอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของเริ่มที่จะเข้ามาอยู่ในเวทีของการเป็นโค้ชแล้วคือจะเป็นผู้ช่วยโค้ชก่อนตอน C license
ครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
คราวนี้พอตอน B license โอเคเรียนที่ชลบุรี
ครับ
แล้วได้ทำทีมไหม
ได้อ่ามาอยู่ที่โรงเรียนกีฬาแหละครับ ตอนอายุประมาณยี่สิบ
อ่า ยี่สิบ
ใช่ครับ เพราะว่าอ่าทางคุณตุ๋ยอะครับ คุณธนศักดิ์ศิวประเสริฐเขาเขามีโครงโครงการที่จะทำ
อืม อืม
Academy ผู้หญิง
อืม
ของชลบุรีเขาก็เลยเอ่อไปถามโค้ชเฮงว่าใครอ่ะอยากมาใครเหมาะสมที่จะมาอยู่ฟุตบอลหญิงโค้ชเฮงก็เลยเรียกผมมา
อืม อ่า อ๋อละอ๋อซึ่งซึ่งซึ่งตอนแรกเราก็ยังไม่ได้คาดคิดว่าจะมาทำบอลหญิงไม่เคยคิดเลย
ครับ ไม่เลยครับคือคือบอกวันนี้พรุ่งนี้ต้องมาอยู่นี่
มาเลยอ๋อนั่นคือคือเหมือนกับแบบถูกเลือก
ครับ ครับใช่ครับ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆกลับมาบอลหญิงกันนะเดี๋ยวถามเรื่องของ
ครับ
A license ก่อนแล้ว A license อีกกี่ปีหลังจากนั้นหลังจาก
ครับ
B แล้ว
ก็อีกประมาณห้าปีครับห้าปีห้าปีหกปีครับ
ห้าปี แล้วก็มา A license A license ที่ไหน
ครับใช่ ที่ชลบุรีเหมือนกันครับที่พัฒนาครับ
ชลบุรีเหมือนกัน อ๋อเมื่อกี่ปีมาแล้วปีนี้สองพันยี่สิบห้า
สาม สองพันยี่สิบสองครับ
สองพันยี่สิบสอง
ใช่ครับ
อันนั้นคือทำ A license
ใช่ครับ
ซึ่งตอน A license เนี่ยตอนนั้นตำแหน่งเราเป็น head coach ยัง
เป็น head coach ครับ เป็น head coach เอ่อตอนนั้นจะทำทำทีมชลบุรีชุดใหญ่ครับ
ของ
ผู้หญิงชุดใหญ่
อืม ผู้หญิงชุดใหญ่
ครับ
โอเคคราวนี้นี่คือเรื่องของเส้นทางการเป็นโค้ชนะคราวนี้ถามเรื่องของพอเป็นโค้ชแบบนี้แล้ว
ครับ
A license แล้วจาก B license เนี่ยเราเราทำทีมหญิง
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมตอนเริ่มเราเริ่มต้นจากผู้ช่วยโค้ชก่อนที่ชลบุรีซึ่งเป็นทีมชาย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มา B license มาเป็น head coach ของทีมหญิงที่ชลบุรีนี่
ครับ ครับ
ของชลบุรีนี่คือเขาเรียกอะไรเป็นเป็นสโมสรชลบุรีหรือว่าเป็นทีมโรงเรียนกีฬาชลบุรี
เอ่ออย่าง Academy อันนี้พวกเอ่อเด็กๆพวกนี้ก็จะเป็น Academy
อืม
Academy ก็จะ อ่าเราจะฝากเรียนไว้ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ
อ๋อ
แต่เราก็เป็น academy ของทีมชลบุรีหญิง
ครับ ก็คือเป็นทีม Academy ชลบุรีหญิง แล้วก็พอ A License ก็คือทำลีกในลีกด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ คือทำเป็นลีกลีกฟุตบอลหญิงอะนะครับเท่าเท่าที่ได้ได้ข่าว คราวนี้แล้วแล้วปันผ่านก็เรียกอะไรไม่ได้ผ่านนี่เราได้ได้โอกาสไปทำทีมชาติยังไง
ก็ตอนนั้น
ทีมชาติฟุตบอลหญิงเป็นโค้ช
ตอนนั้นเอ่อมาสเตอร์กั้งครับ
ครับ
มาสเตอร์กั้งเขาเป็น head coach ยู สิบหก
อืม
ซึ่งซึ่งผมก็เป็นลูกศิษย์ของมาสเตอร์มาสเตอร์กั้งนะครับก็เขาก็เอ่อเห็นเราเริ่มซ้อมกับฟุตบอลหญิงก็เขาก็เอ่อชวนไปไปเป็นผู้ช่วยโค้ช
อืม ก็เริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยโค้ชฟุตบอลหญิง
ใช่ครับ
คราวนี้สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ ถ้าเปรียบเทียบฟุตบอลชายกับฟุตบอลหญิงมีความเหมือนกับความแตกต่างยังไง
ก็แตกต่างค่อนข้างเยอะเลยครับโดยเฉพาะเรื่องของสรีระคือผู้หญิงอะสรีระเขาอย่างสะโพกเขาใหญ่มาก
อืม อืม
ใหญ่กว่าผู้ชายก็เอ่อความเร็วความคล่องแคล่วว่องไวหรือกลับตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะช้ากว่าผู้ชายเยอะเลยครับ
อืม อันนี้ความแตกต่างรวมถึงก็เรียกอะไรนะเอ่อความแข็งแรงของร่างกายด้วยนะ
ความแข็งแรงมวลกล้ามเนื้ออ่าอ่ายังไม่แข็งแรงเท่าผู้ชายครับแล้วก็มีมีมีอย่างหนึ่งก็ก็คือเรื่องของไหวพริบ
อ่า อืม
หรือความตอบสนอง
อืม
ต่างๆก็จะสู้ผู้ชายผู้ชายไม่ได้ครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบในเด็กผู้ชายรุ่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
เอ่อโอเคเราเซซะว่าเด็กผู้ชาย สิบแปด ปีนะ เราซ้อมเด็ก สิบแปด ปีไหวพริบประมาณนี้ ความคิดประมาณนี้ ร่างกายประมาณนี้ เด็กผู้หญิง สิบแปด ปีเท่ากันเนี่ย มันจะทอนจากเด็กผู้ชายไปประมาณกี่ปี เท่าที่เราสังเกต
ก็ประมาณถ้าถ้าเอาเอายกตัวอย่างเอ่อสิบสี่ปีดีกว่าครับ
เอาสิบสี่ ปีก็ได้อ่ะสิบสี่ปี
สิบสี่ปีเนี่ยผู้ชายประมาณสิบสองปีครับ
คือหมายถึงว่าเด็กผู้ชายสิบ สิบสี่ ปีไอ้เด็กผู้หญิง สิบสี่ ปีเนี่ย เท่ากับเด็กผู้หญิง
ผู้หญิง
สิบสอง ปี
เท่ากับเด็กผู้ชายสิบสองปี
ไอ้เด็กผู้ชาย สิบสอง ปี ก็คือทอนลงไป สอง ปีว่างั้น
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ก็คืออาจจะการเรียนรู้การความคล่องตัวแล้วก็เอ่อเรื่องสรีระต่างๆ
ใช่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 
มา ซึ่งซึ่งมันยากมากนะพี่ว่ามันยากมากในการที่จะทำบอลผู้หญิง
ครับ ครับ
โอเคถ้าถ้าเราเป็นผู้หญิงเราอาจจะเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ใช่ครับ
แต่พอเราเป็นโค้ชผู้ชายเนี่ยนี่แหละคือความยากของมันว่าเราจะไปเข้าใจเรื่องของต่างๆของผู้หญิงยังไงอันนี้แหละคือสิ่งที่ที่ยากที่พี่คิดว่าอย่างนั้น
ครับ ครับครับ ครับ
โอเค คราวนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากอยากจะถาม จากจากจากประสบการณ์เราโอเคที่ทำบอลหญิงมา หรือว่าการไปต่างประเทศไปในทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศของฟุตบอลหญิง หรือแม้แต่การไปสัมมนาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มีข้อมูลอะไรบ้างที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลหญิง
ครับก็ถ้าเป็นในการแข่งขันเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของความเข้มข้นความเข้มข้นก็เอ่อยกตัวอย่างการเข้าไปวิ่งไปเล่นเกมรับกดดันคือเขาจะไวมากทำให้ เอ่อเด็กเนี่ยมันเขารู้สึกแบบได้ได้เอ่อต้องตัดสินใจให้ไวขึ้น แล้วก็มีเรื่อง speed บอลพอ speed บอลที่รวดเร็วขึ้น เด็กก็จะมีการตื่นตัว มีการระมัดระวังแล้วก็เอ่อตัดสินใจไวขึ้น
อืม อันนี้คือจากที่ได้จากประสบการณ์ที่พาทีมไปแข่งต่างประเทศอะไรพวกนี้เนาะ
ครับครับ
คือคือถ้าพูดในแง่คือเรื่องของ speed บอลเนี่ยเราจะเป็นรองต่างประเทศ
ครับ
แน่ๆเรื่องของสรีระด้วยไหม
สรีระด้วยครับ
อ่าสรีระด้วยความคล่องตัวความเร็วอะไรพวกนี้ที่เราจะเป็นรอง
ใช่ใช่ ครับ
อ๋อแล้วแล้วเราเอากลับมาแก้ไขยังไงหรือว่าเอากลับมาพัฒนาทีมของเรายังไงในเมื่อเราว่าเราไปเห็นแล้วเอ้ยมันมันสู้เขาไม่ได้เรื่องพวกนี้เรามีวิธีการแก้ไขยังไงที่จะไปรับมือกับเขาได้
ครับ ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ก็คือเรื่องของการฝึกซ้อม
อืม
เราก็พยายามให้ให้เขาเนี่ยอ่ามีความเข้มข้นมากขึ้นในการฝึกซ้อมก็คืออ่าเกมรับก็ต้องรับร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือพอรับร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้เกมรุกเนี่ยเขาก็ได้มีการตัดสินใจที่รวดเร็วขึ้นจะได้ตื่นตัวขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคเราก็จะมาเน้นในในเรื่องของการฝึกซ้อมแทนนะเนาะ
ครับครับ
ในการที่จะปิดจุดอ่อนของเราแล้วก็พัฒนาจุดแข็งให้มันมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ใช่
คราวนี้ถ้าจะให้แนะนำในวงการฟุตบอลหญิงบ้านเราเนี่ยหรือน้องๆเยาวชนเนี่ยเรามีอะไรที่จะแนะนำเขาได้บ้าง
ครับ
กิมมีอะไรจะแนะนำน้องๆ
ก็อย่างระดับเยาวชนเนี่ยจากที่ผมไปต่างประเทศมาล่าสุดก็คือเกาหลีคือระดับเยาวชนเนี่ยที่เกาหลีเขาเน้นมากก็คือเรื่องของการการฝึกเอ่อ cognitive ซึ่งผมมองว่าเอ่อก็สำคัญมากเพราะว่าเอ่อมันทำให้นักฟุตบอลเนี่ยเกิดความฉลาดขึ้นแต่ว่าอ่าไม่ใช่แค่แค่ฝึกให้เขาฉลาดขึ้นคือเขาฝึกในเรื่องของ coordination กับบอลด้วยครับที่ที่ผมไป
ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เอามาปรับใช้กับบ้านเราน่าจะเหมาะสม
ครับ
คือคำว่า cognitive ถ้าให้ขยายความหน่อยเขาพัฒนาด้านด้านไหน
เอ่อก็จะมีในด้านของความคิด
ความคิด
ความคิดแล้วก็อ่า
การตัดสินใจอะไรพวกนี้
การตัดสินใจเพราะว่ามันจะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาฝึก
อ่า
coordination เพื่อให้อ่าเกิดความคิดเกี่ยวกับควบคุมของร่างกายได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวผู้เล่น
ใช่ใช่เคลื่อนไหวด้วย
เป็นอันดับแรกๆอันนี้คือของเกาหลี
ครับที่ที่ไปดูมา
ที่ไปดูมา
ครับ
มีมีอย่างอื่นอีกไหมที่คิดว่าน่าสนใจจากจากประสบการณ์
ก็ มีเรื่องของ ball feeling ครับ
ball feeling
ball mastery อะไรอย่างเงี้ยครับคือก็ต้องสร้างความอ่าคุ้นเคยกับลูกบอลเยอะๆเลยแล้วก็อ่าเท้าไวๆ
อืม อืม อืม
คือผมมองว่าที่ไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นทีมอะครับ
อ๋อคือไม่เล่นไม่ไม่เน้น individual
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาถึงก็จะจับทีมก่อนเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อมันเลยมันเลยขาด
ใช่ใช่ใช่
individual ความสามารถผู้เล่นไป
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่ที่ผ่านประสบการณ์มาคืออยากให้เรื่องของ individual เนี่ยมากกว่านี้
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่จะพัฒนาเยาวชนบ้านเราอะนะ
ใช่ใช่
โอเค คราวนี้ถ้าจะให้ถาม หรือให้คำแนะนำโค้ช
ครับ
นะเรามองในมุมโค้ชบ้าง เราเราอาจจะโอเคเราอาจจะไม่ได้พูดถึงโค้ชผู้ชายนะ พูดถึงโค้ชผู้หญิงก็ได้เผื่ออาจจะมีบางคนที่เป็น ผู้ชายแต่ต้องไปจับงาน ทำทีมผู้หญิงเรามีอะไรที่จะแนะนำเขาได้บ้าง
อืม ก็ก่อนอื่นเลยก็ก็คือ อย่าเอ่อตอนตอนนี้ก็คือโค้ชโค้ชผู้หญิงอ่ะเยอะขึ้นนะผมผม ผมค่อนข้างสนับสนุนโค้ชผู้หญิงเพราะว่าเขาจะเข้าใจผู้หญิงมากกว่า
อืม
กว่าโค้ชผู้ชาย
อืม
เพราะฉะนั้นก็เอ่อเขาจะรู้ปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิงเยอะ
อ่า
ครับ
คราวนี้ขึ้นนี่หมายถึงว่าโอเคเราสนับสนุนแล้วมีคำแนะนำกับโค้ชผู้หญิงก่อนก็ได้อะ
ครับ
มีคำแนะนำอะไรที่คิดว่าน่าสนใจหรือจะอยากให้ไปพัฒนาเพื่อทำให้วงการฟุตบอลผู้หญิง หรือการเล่นของผู้หญิงเนี่ยดีขึ้น ที่ที่เราคิดว่าเราจะแนะนำมี
อืมครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ เอ่อเทคนิค คือ คือเอ่อผู้หญิงเนี่ยถ้าเทคนิคดีเนี่ยมันก็จะได้เปรียบอะไรที่ เอ่อมันไปไปต่อยอดสู่ทักษะได้
อืม
ได้ดี
อ๋อ ก็คือให้เน้นเรื่องเทคนิคเป็นเป็นสำคัญ
เทคนิคด้วย ครับ
อันนี้คือสิ่งที่จะแนะนำ
แล้วก็การเคลื่อนเคลื่อนไหวของร่างกาย การจัดระเบียบร่างกายด้วยครับ
อืม
สำคัญมาก
ซึ่งเป็นส่วนแรก ๆ ที่ที่จะให้ความสำคัญกับมันถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
คราวนี้โอเคตะกี้เราเราให้คำแนะนำน้องที่เป็นผู้หญิงที่จะเป็นโค้ชนะ คราวนี้ถ้าเป็นผู้ชายในมุมผู้ชายบ้างอ่ะ
ครับ
เราจะให้คำแนะนำเขายังไงบ้าง ในในเมื่อเรามีประสบการณ์ในการที่มาเป็นผู้ชายแต่ต้องไปสอนผู้หญิงเนี่ยเราจะให้คำแนะนำเขายังไง
อืม ครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องต้องเรียนรู้ความเป็นผู้หญิงก่อน
อ่า
คืออย่างผมมาแรกๆเนี่ยผมผมเออมากเลยนะแบบ มันทำไมทำไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องเรียนเรียนรู้อ่าความเป็นผู้หญิงด้วยเขาเขามีประจำเดือนไหม อะไรอย่างเงี้ยครับแบบเยอะเลยครับ
อันนี้คือเรื่องเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าถ้านอกจากเรื่องประจำเดือนมีอะไรอีกไหมที่ที่คิดว่าเอ้ยมันน่าจะไปไป support ได้บ้างหรือแนะนำเขาหน่อยพี่ว่ามันน่าจะมีอีกอีกอีกสองสามเรื่อง
เอ่อก็จะเป็นเรื่องของเอ่อผู้นิสัยของผู้หญิงเนี่ยเขาค่อนข้างขี้ขี้น้อยใจ
อืม อ่า
ขี้น้อยใจแล้วก็อ่าความมุ่งมั่นเขาอาจจะมีน้อยกว่าผู้ชาย
อ่า
ความมุ่งมั่นเขาจะมีน้อยกว่า
โอเค อันนี้มันเลยมีคำถามเพิ่ม
ครับ
สองข้อนี้น้อยใจกับความมุ่งมั่นน้อย
ครับ
แล้วคิมรับมือกับมันยังไง
ก็อย่างอย่างน้อยใจเนี่ยเอ่อ ผมผมก็พยายามเอ่อ ให้ให้ความใส่ใจเขามากขึ้น
อืม
ในเรื่องของฟุตบอลนะครับ
อืม
พอพอเราใส่ใจเขาในเรื่องของฟุตบอลมากขึ้นเขาก็จะรู้ว่า เอ่อโค้ชเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตำหนิเรานะคือเขาแค่อยากอยากให้เราเก่งอะไรประมาณนี้
อืม โอเค และอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเรื่องของความมุ่งมั่นที่น้อยกว่า
เอ่อมุ่งมั่นเนี่ยก็ คือยากยากนิดหนึ่งครับเพราะว่าฟุตบอลหญิงเนี่ยมัน การต่อยอดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์ประสบความสำเร็จมันน้อย
อืม
คือบางคนบางคนที่เขาติดทีมชาติหรือว่าเขาเขามีความสามารถที่ดีกว่าเขาก็จะ อ่ามีแรงจูงใจที่ดีกว่าแต่ส่วนที่คนที่เขายังยังไม่ยังไม่เคยติดทีมชาติหรือ หรือความสามารถเขาอาจจะสู้เพื่อนไม่ได้เขาก็อาจจะมีมีบางครั้งที่เขาอาจจะท้ออะไรเงี้ยครับ
อืม เราก็ต้องให้กำลังใจเขา
ให้กำลังใจ
พยายามให้กำลังใจเขามากๆถูกไหมในมากกว่าผู้ชายบางทีผู้ชายอาจจะพูดนิดๆหน่อยๆมันก็ไปต่อแล้วแต่ผู้หญิงอาจต้องให้ความสำคัญกับเขามากหน่อย
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
โอเค คราวนี้มาในคำถามท้ายๆแล้วส่วนใหญ่เวลาที่พี่ไปสัมภาษณ์เนี่ย ก็อยากจะรู้ว่าในในมุมของโค้ชนะจะเป็นโค้ชคิมก็ตามนะ
ครับ
สิบเอ็ดคนในดวงใจของคุณนะที่ชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศในประเทศได้หมดเลยนะ
ครับ
ดูว่าคุณชอบใครบ้างสิบเอ็ดคนในดวงใจของคุณสิบเอ็ดตัว
ครับ
มีใครบ้างอ่ะ
ก็ เอ่อประตูผมคือจริงๆก่อนอื่นผมผมชอบลิเวอร์พูลผมจะดูลิเวอร์พูลเยอะมาก
อืม ชอบลิเวอร์พูลเป็นหลักเด็กหงแดงนะเด็กหงแดง
ครับ เด็กหงแดงครับแล้วก็
เอาเอาระบบก่อนระบบอะไรที่คุณจะให้
เอาระเอ่อระบบสี่สามสามครับ
สี่สามสามอ่ะลิเวอร์พูล
ครับ ครับ
ประตูคือใคร
ประตูอาริซอนครับ
อ่าอลิซอน
ครับแล้วก็กองหลังก็จะเป็นฟานไดค์ครับ
ฟานไดค์มาคู่นะลิเวอร์พูล
กับ ครับ กับปูโยครับ
อ๋อปูโยทำไมชอบปูโย
คือเขามีความเป็นผู้นำ
อ่า
แล้วก็เป็นเป็นผู้เล่นที่ฉลาดในการเล่นเกมรับ
ไม่ได้พูดเอาใจกันนะ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ครับ
ชอบชอบชอบด้วยด้วยตัวเองนะไม่ได้พูดเอาใจกันนะ โอเคอ่ะแบ็คขวาแบ็คขวาใคร
แบ็คขวาดานิเอลเวสครับ
เอาเวสอ่าโอเค
ครับ แล้วก็แบ็คซ้ายเป็นมาเชโลครับ
มาเชโล
ครับ
มาเชโลนี่ของของใคร
อ่า
จำไม่ได้
เรอัลมาดริดครับ
เรอัลมาดริดอ๋อมาเซโล
เรอัลมาดริด มาเซโลมาเซโล
มาเซโลหัวฟู
ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคนั้นเทคนิคดีเทคนิคดี
ใช่ครับชอบชอบแบ็คที่บุก
เราชอบแบ็คบุกเอาเวสก็บุกนะเอาเวสก็บุกโอเคอ่ะมิดฟิลด์ตัวรับ
ทำเกมบุกครับ ครับใช่ใช่ครับ มิดฟิลด์ตัวรับอ่าเป็นเจอราร์ด
เจอราร์ด
ครับ
อ่าชอบแบบบู๊
คือชอบชอบตั้งแต่เด็ก
อ่า
ชอบตั้งแต่เด็กเลย
เจอราร์ดในดวงใจ
ครับ
และไอ้ลูกลูกที่จับบอลลื่นนี้แล้วโดนยิงนี่ชอบไหม
วางบอล <laughs> ไม่ชอบ
อัน อันนี้น่าจะเป็นช็อตหนึ่งที่ผมจำได้เหมือนกันนะจำได้ทั้งที่ไม่ชอบลิเวอร์พูลนะแต่จำช็อตนั้นได้เลย
ครับ ครับ
นะโอเคอ่ะมิดฟิลด์ตัวรุก
มิดฟิลด์ตัวรุกอ่าจะเป็นอิเนต้าครับ
อินเนสตา
อิเนต้าแล้วก็เป็นโมดิชครับ
อ่า โมดิชอ่าเพราะอะไรเพราะคลาสสิก
ครับ อ่าใช่ใช่ครับเป็นเป็นผู้เล่นที่เอาเอาอ่าเอาตัวรอดเก่งอย่างอิเนต้าเอาตัวรอดเก่งเพราะว่าเป็นไอดอลผมด้วยครับ
อืม อ๋อเป็นนักบอลที่พรสวรรค์เนาะใช่ว่าพรสวรรค์ได้ไหมพรสวรรค์เนาะ
อิเนต้า ครับ พรสวรรค์ครับ
แล้วมีการเอาตัวรอดและมีเทคนิคที่ดีมากนะเทคนิคที่ดีมากโอเคคราวนี้เป็นตัวรุกบ้างสามตัว
ครับใช่ อ่าปีกขวาเป็น อ่าซาร่าครับ
ซาร่า
ครับ
ก็ยังคงลิเวอร์พูลไว้เพราะอะไรทำไมชอบซาร่าทำไมชอบ
ครับใช่ครับ ก็อ่าหนึ่งต่อหนึ่งเก่งแล้วก็ ผมผมชอบอ่าผู้เล่นที่อย่างอย่างลิเวอร์พูลเล่นอ่าเอาซาร่ามาเล่นปีกขวาเพื่อให้เขาอ่าตัดในอะไรเงี้ยครับ
อืม ตัดใน อ่า
ใช่
โอเคอ่ะซ้าย
แล้วก็ปีกซ้ายให้เมสซี่ครับ
เมสซี่
เมสซี่
อ่าโอเคเมสซี่ไม่ต้องอธิบายนะ
ครับ
น่าจะรู้อยู่แล้วหน้าเป้าหน้าเป้าน่าสนใจ
ตอเรสครับ ตอเรส
ตอเลสตอนแรกผมนึกว่าจะเอาปีเตอร์เขาไม่ใช่ตอเลสทำไมถึงเอาตอเลส
<laughs> ไม่ใช่เลย ตอเรสก็คือเขาเป็นศูนย์หน้าจริงๆอะครับคือหาจังหวะยิงประตูได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ในตอนสมัยที่เขาเล่นแอตมาดริดหรือลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลครับ
ต้องลิเวอร์พูลนะอ๋อโอเคนี่คือสิบเอ็ดตัวแรกในดวงใจ
ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วโค้ชอะโค้ชชอบใคร
โค้ชอะครับโค้ชชอบโค้ชเฮงครับ
โค้ชเฮงโอ้สุดยอดนี่คุณอยู่ชลบุรียาวแน่นอน
ครับ <chuckles>
<laughs> ถ้าคลิปนี้ออกไปนี่อยู่ชลบุรียาว
ครับ
อ่าทำไมถึงชอบพี่เฮง
คือเขา คือผมอยู่กับเขามา มานานมากแล้วก็
อืม
คือเขาเป็นอาจารย์อาจารย์ผมด้วยคือผมเห็นความตั้งใจแล้วก็
อืม
ความมุ่งมั่นของเขาจริงๆครับเขาตื่นตีสามครับทุกวันเลยครับแล้วเขาก็เขียนหนังสือ
อืม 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 อืม
บางบางวันก็คือผมขออ่าที่ที่นี่จะขอแบบฝึกของโค้ชเฮงด้วย
ครับ
ตีสี่เงี้ยเขาส่งมาละอะไรเงี้ยครับประมาณโอ้เขาแสดงว่าเขาก็ตื่นเร็วมากอะไรเงี้ยครับ
อ่า เอออันนี้อันนี้ดีผมถามถามเจาะไปหน่อยนะอาจจะนอกเรื่องไปหน่อย
ครับ
ตอนที่เขาเขียนมาให้เนี่ย เขาเขาเขียนอะไรเป็นพิเศษหรือว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจในในการเขียนมาแต่ละวันแต่ละครั้งที่เขาเขียนมาให้เนี่ย
ครับก็อ่าจริงๆแล้วโค้ชโค้ชเฮงเนี่ยเขาจะเขียนให้ผมเอ่อเมื่อสามปีที่แล้วตอนนี้ผมจะเขียนเองแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ
อ่า
เอ่อผมเนี่ยจะจะรายงานปัญหา ปัญหาสิ่งที่เด็กต้องพัฒนา
อืม
สิ่งข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยครับคือเขาก็จะออกโปรแกรม แบบว่า เอ่อเพื่อมาแก้ไขโดยที่มันมีทั้งความสนุกมีความท้าทายมีเงื่อนไขมีเออมันมันทำให้เด็กเกิดการพัฒนาได้เยอะมาก
อืม อ๋อ เหมือนกับเราตั้งโจทย์ไว้ว่าเด็กมีปัญหาแบบนี้ครับยกตัวอย่างเออยิงประตูไม่ได้ครับ
ครับ
ถูกไหมพี่เองก็เลยต้องไปเขียนแบบฝึกที่ยิงประตูมาพร้อมกับความสนุกด้วยพร้อมกับความรู้ด้วยให้เรามาอ๋อเป็นเป็นไอเดียให้เราถูกไหม
ครับครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ส่วนเราก็ต้องเอาไอเดียนั้นมาฝึกในสนามเอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เราก็มี feedback กลับไปให้เขาไหมว่าเฮ้ยพี่ผม
มีมี feedback
อ่าเราทำยังไงทำยังไงว่า
ก็เอ่ออย่างของผมอ่ะผมจะถ่ายวิดีโอ
อืม
เวลาซ้อมแล้วก็ตอนแข่งอ่ะ ผมก็จะตัดวิดีโอให้เขาดูแต่ว่าบางบางเกมเขาก็มาดูเองอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
แต่ช่วงช่วงหลังๆนี่เขาจะปล่อยผมเยอะละ
อาจจะปล่อยเยอะแล้ว
ครับ
ก็ให้ให้ดีไซน์การฝึกซ้อมด้วยตัวเอง
ใช่ใช่แต่ก็ทุกๆวันคือพอออกแบบโปรแกรมปุ๊บก็ ส่งให้เขา แล้วเขาก็จะประเมินแล้วก็เอ่อแก้ไขอะไรครับโอ้วันหนึ่งสี่ชั่วโมงอะผมนั่งทำแบบฝึกอะ
อืม สี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
หมายหมายถึงว่าเขียนหรือว่าลงมาในสนาม
ก็เอ่อเขียนครับก็คือทำในคอม
อืม
แล้วก็ส่งไปให้เขาแล้วก็ต้องมาแก้อีกไม่ถูกใจอีกก็ต้องมาปรับอีก
อ๋อคือ ทำส่งไปกลับมาแก้ส่งไปกลับมาแก้อยู่อย่างเงี้ยจนจนกว่าที่มันจะใช่
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะได้ซ้อม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่แน่นอนแน่นอน
ครับ
ไม่แปลกไม่แปลกว่าทำไมถึงชอบโค้ชเฮงอะเนาะเพราะเพราะน่าจะมีเขาเรียกอะไรความผูกพัน
ครับ ครับใช่
นะกันมาก โอเคครับคราวนี้มาในคำถามท้ายๆก่อนที่เราจะจากกัน ถ้าให้นิยามคำสามคำกับฟุตบอล
ครับ
คิมจะนิยามมันว่าอะไร
ฟุตบอลใช่ไหมครับ
ใช่คำว่าฟุตบอล
เอ่อผม ผม ให้คำว่ารักฟุตบอลดีกว่า
รักฟุตบอลโอเค
รักฟุตบอลเพราะว่าถ้าเรามีความความรักอะไรเนี่ยเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เราจะเกิดความหลงใหลครับ
อืม พอหลงไหลแล้วยังไงอีก
แล้วก็ หลงใหลแล้วก็เราก็จะเอ่อมีความพยายามหลงใหลก็อย่างฟุตบอลอย่างผมรักฟุตบอลเงี้ยผมหลงใหลฟุตบอลผมก็พยายามจะเรียนรู้เพื่อให้ได้รู้ฟุตบอลจริงๆอะไร
อืม เราจะกลับว่าคำนิยามก็คือรักฟุตบอล
ครับ
แล้วก็หลงไหลมันแล้วก็พยายามทำมันให้ดีที่สุด
ครับ
ครับโอเคขอบคุณมากสำหรับข้อมูลเรื่องฟุตบอลหญิงอาจจะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะใช่ไหมจริงๆมีเยอะกว่านี้เรามีเวลาสั้นๆในการที่จะเอาข้อมูลมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้นะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจก็ถ้าใครสนใจคลิปแบบนี้ก็ติดตามได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าคราวหน้าผมจะไปคุยกับใครอีกที่นำความรู้ด้านฟุตบอลเนี่ยมาแชร์กับพวกเราได้ฟังวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับคิม
ครับขอบคุณครับพี่
ครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ